สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้า และถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำณนครซูริกสมาพันธรัฐสวิส
วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เวลา 18:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับ ณ นครซูริก ไปยังภัตตาคารบราสเซอรี่เรฟ พระราชทานพระวโรกาสให้นายเฉลิมพลทันจิต เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นและภริยา พร้อมด้วยนายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสำนักงานสหประชาชาติ ณ นครเจนีวาและภริยา และเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำองค์การการค้าโลก เฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เวลา 16:25 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จออกจากนครซูริก ไปยังโรงแรมที่ประทับ ฮิลตันการ์เด้นอินดาวอส เมืองดาวอส เพื่อทรงเตรียมเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุม เรื่องสุขภาพหนึ่งเดียวของเวที Global Risk ครั้งที่ 2 ที่จัดขึ้นในวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 โดยจะทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อ ความสำคัญของความเชื่อมโยงระหว่างสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ปัจจัยของการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามคำกราบทูลเชิญของผู้จัดการประชุม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทอดพระเนตรสถานที่สำคัญของนครซานฟรานซิสโกและทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์การกุศลร้อยดวงใจชาวไทยในซานฟรานเพื่อเพื่อนพึ่งพา
วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เวลา 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 15 ชั่วโมง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จจากโรงแรมที่ประทับ The St. Regis San Francisco โดยประทับรถบิ๊กบัสเสด็จไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญของนครซานฟรานซิสโก ในการนี้ได้ทอดพระเนตรสะพานโกลเด้นเกต สะพานแขวนขนาดใหญ่ที่ใช้ลวดเคเบิลเป็นตัวดึงน้ำหนักสะพานที่ทอดยาว ข้ามอ่าวตอนเหนือของเมือง เชื่อมระหว่างซานฟรานซิสโก และมารินเคาน์ตี้ สร้างขึ้นเมื่อปี 1933 สมัยประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี โรสเวลต์ โดยวิศวกรชื่อสตราต์ตัวสะพานยาว 1,280 เมตร กว้าง 27 เมตร มีช่องทางรถยนต์ 6 ทาง รถบรรทุก 3 ทาง และรถไฟอีก 2 ทาง การออกแบบก่อสร้างสามารถรับแรงลม และแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว เคยได้ชื่อว่าเป็นสะพานแขวนยาวที่สุดในโลก ปัจจุบันเป็นลำดับที่ 9 นับเป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก รวมทั้งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ต่อมาเวลา 19:35 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จลงณห้องแกลเลอรี่บอลรูม ภายในโรงแรมที่ประทับ The St. Regis San Francisco ทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์การกุศล ร้อยดวงใจชาวไทยในซานฟราน เพื่อเพื่อนพึ่งพา ซึ่งสภาวัฒนธรรมไทยแห่งเมืองฟรีมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนีย และคณะกรรมการบริหารวัดพุทธานุสรณ์เมืองฟรีมอนต์จัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย สำหรับนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ในการนี้ได้ประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา ถวายเงินสมทบทุน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย โดยภายในงานได้มีการแสดงรำถวายพระพร การแสดงละครพันทางเรื่อง พระลอ ตอนปู่เจ้าเรียกไก่ และการแสดงโปงลางพุทธานุสรณ์โดยบุตรหลานของชาวไทยที่อาศัยอยู่ในซานฟรานซิสโก ที่ได้เรียนการแสดงและศิลปวัฒนธรรมไทย จากโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดพุทธานุสรณ์เมืองฟรีมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนีย มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 หลังจากมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยจำนวนมาก ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเป็นประธานมูลนิธิดำเนินกิจกรรมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แบบพึ่งพาซึ่งกันและกัน ทุกครั้งที่เกิดอุทกภัยตามที่ต่างๆ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศจะเสด็จไปทรงเยี่ยมเยียนเพื่อปลอบขวัญ และประทานความช่วยเหลือ ด้านการยังชีพแก่ผู้ประสบภัย และมีพระดำริให้พัฒนาต้นแบบการช่วยเหลืออย่างครบวงจร ตั้งแต่การเฝ้าระวังด้วยการเตือนภัย การอพยพ หลบภัยในช่วงเกิดเหตุ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม ตลอดจนมีการฟื้นฟูภายหลังจากเกิดภัยพิบัติ ทั้งการฟื้นฟูที่อยู่อาศัย และด้านอาชีพ ซึ่งได้นำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นเกษตรกร และส่งเสริมให้สมาชิกในครัวเรือน มีอาชีพเสริมตามความถนัด เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเอง มีขวัญกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ตามพระประสงค์ ล่าสุดได้ประทานถุงยังชีพของมูลนิธิ พร้อมสิ่งของจำเป็นต่างๆ แก่เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ผู้แทนพระองค์เป็นประธานงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ประจำปี 2556 ที่จังหวัดตาก วันนี้เวลา 19:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โปรดให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนี เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธาน งานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ประจำปี 2556 ซึ่งเทศบาลเมืองตากจังหวัดตากจัดขึ้น เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของจังหวัด โดยนำกะลามะพร้าวที่เหลือจากการนำเนื้อมะพร้าวไปปรุงเมี่ยง แล้วมาทำเป็นกระทง และนำเชือกผ้าดิบมาควั่นในลักษณะขาไก่หรือตีนกา แล้วหล่อเทียนไขสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงจุดไฟในกะลานำไปลอยในแม่น้ำปิง ลักษณะเป็นสายไปตามลำน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคา และบูชารอยพระพุทธบาทเนื่องในวันลอยกระทง การจัดงานประเพณีดังกล่าวได้มีการสืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายปี โดยเมื่อปี 2542 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระประทีปไปลอยเป็นปฐมฤกษ์ในงานด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาอนุสาวรีย์ทหารเสียชีวิตในสงครามระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดอุบลราชธานีติดตามได้จากวันนี้ของพ่อค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาอนุสาวรีย์ทหารเสียชีวิตในสงคราม ณ ค่ายทหารกองพลที่ 6 แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสุปัตนารามวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดธรรมยุตที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นพระอารามหลวงสวยที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี โดยทรงเยี่ยมราษฎรจำนวนมากที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในบริเวณวัดที่พร้อมใจกันมาชมพระบารมี และเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลากลางจังหวัด ซึ่งได้มีหญิงชราอายุ 90 ปี มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินผ่าน หญิงชราคนนั้นได้นวดถวาย พลางกราบบังคมทูลว่า โถ อุตส่าห์มาตั้งไกล คงจะต้องเมื่อยและเหนื่อยมาก แสดงให้ทุกคนเห็นถึงพระเมตตาที่มีต่อราษฎรอย่างไม่ถือพระองค์
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้คุณศศิชารัตนถาวรและดิฉันปลายธนาอัมพุทธลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ